สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ ก็มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ตาพารวยค่ะ วันที่ 24 ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาสามตัวบนออก 415 44 ล่างค่ะ ของเจ๊ตาวิ่งรูด 1 กับ 4 เนาะ เอฟซีเป็นจั่งใดเนาะ มีไผวิ่งไผรูดนำเจ๊ตาบ่ 1 กับ 4 แล้วก็ออกล่างเนาะค่ะ เบิ้ล 44 เนาะ 44 ของเจ๊ตา วันที่ 24 ที่ผ่านมา ไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ คันมีผู้ตามเจ๊ตา สองงวด เจ๊ตาให้เบิ่งสองงวดค่ะ ก็ยังถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวอยู่ที่ผ่านมา แล้วก็วันที่ 24 44 บน เอ้ย 44 ล่างเนาะค่ะ 44 ล่างเนาะ มาไปใหม่ไปต่อค่ะนำเจ๊ตา มื้อนี้เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 26 กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์ เอฟซีใหม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มากดติดตามเนาะค่ะ แล้วก็เอฟซีเก่าผู้เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เจ๊ตาทางช่องเนาะค่ะ มาไปตามวันที่ 26 ค่ะ มื้อนี้ไปลุ้นกันต่อ 2 ทุ่มครึ่งกับเจ๊ตา 2 ทุ่มครึ่ง ไปลุ้นกัน วิ่งรูดของเจ๊ตาพารวยค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 8 วิ่งรูด 6 กับ 8 สองตัวสี่หางค่ะ 61 60 86 85 เบิ้ลจะมี 66 44 สามตัวสามหาง 685 861 860 ค่ะ วิ่งรูดเจ๊ตาให้เด่น 6 เด้อค่ะ เด่น 6 ตัวเดียว รอง 8 เน้นที่ 60 กับ 86 ค่ะ หางเดียวค่ะ เจ๊ตาเน้น 860 ชอบก็จัดค่ะพี่น้อง ไผจะไปลุ้น 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนากับเจ๊ตา แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวยมื้อแลง แคปหน้าจอเด้อค่ะ ลุ้นกันใหม่ ไปใหม่ มื้อนี้มื้อวันใหม่แล้วเนาะค่ะ มื้อใหม่แล้ว ไปใหม่ไปต่อเนาะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ ไปต่อ เลขล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดร สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ ลาวพัฒนาออก 415 กับ 44 เนาะค่ะ ของเพิ่นกะสองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ ล็อกอุดร ล็อกอุดรถือว่ายังไม่หลุดเนาะ 22 ก็บ่หลุดค่ะ เข้าไปอยู่ เจ๊ตาให้เบิ่งสองงวดเนาะค่ะ ให้เบิ่งแหน่จักหน่อยสองงวด เลขล็อกอุดรวิ่งรูดของเพิ่นวันที่ 26 ค่ะ 26 2 กับ 7 สองตัวสี่หาง 26 27 71 70 ค่ะ เบิ้ลจะมี 22 77 สามตัวสามหาง สามตัวสามหางค่ะ 270 726 271 วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 2 ค่ะ เด่น 2 รอง 7 สองตัวเน้นสองหางค่ะ 26 กับ 27 สามตัวเพิ่นเน้นหางเดียวเด้อค่ะ เลขล็อกอุดร 726 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะ รับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะ ถ้าชอบเฮาก็จั่งจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป เลขล็อกอุดร เอ้ย เลขล็อกอุดรว่าซั่นพี่น้องมึงเลย ชอบถ้าเว้าแต่ผิดแท้ละเจ๊ตาเจ้า ล็อกหนองบัวค่ะ อุดรหนองบัวมันใกล้กันเด้เนาะพี่น้อง ติดกันเนาะ เซียนก็อยู่บ้านติดกันเด้ จังหวัดหนองบัวแล้วก็จังหวัดอุดรเนาะ เจ๊ตาก็เว้าผิดตั๊ว เว้าอุดรไปแล้ว ก็มาเว้าหนองบัวก็ยังจะอุดรคือเก่าว่าติ <laughs> อย่าถืออย่าซาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เจ๊ตา เจ้าก็เว้าผิดว่าติ <laughs> เลขล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไป วันที่ 24 เนาะ หลุดแล้วหลุดเลย หลุดไปแล้ว เจ๊ตาให้กำลังแรงใจค่ะ ให้กำลังใจคือเก่า เลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วิ่งรูดเลขล็อกหนองบัวเพิ่นให้มาค่ะ 6 กับ 1 สองตัวสี่หาง 61 60 19 18 เบิ้ล 66 11 สามตัวนี่สามหางค่ะ 160 618 191 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเนาะ เด่น 6 กับ 1 สองตัวเน้นสองหางค่ะ 60 18 สามตัวเน้นหนึ่งหาง 160 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ เอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเนาะค่ะ เจ๊ตาฝากกดติดตามถ้าชอบคลิปนี้เนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านไปค่ะ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟซี กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาเจ๊ตาลงคลิปจะบ่ได้พลาด จะได้เห็นทันทีเลยเนาะค่ะ รอเซียนใดอยู่ รออันตามของผู้ใดอยู่ รอชมก็จะได้เห็นเนาะค่ะ ถ้าอยู่ก็จะได้เห็น ถ้าเฮากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อเลขล็อกหนองบัว แคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะค่ะ ช.ชัยชาญ ช.ชัยชาญนี่หลุดไปเนาะพี่น้อง หลุดสองงวดแล้วเด้อค่ะ ช.ชัยชาญ หลุดแล้วหลุดเลย เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ มาไปใหม่ไปต่อมือใหม่เนาะค่ะ มือใหม่แล้วก็ไปใหม่ ไปใหม่ไปต่อกับ ช.ชัยชาญ 2 ทุ่มครึ่งมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 26 เนาะ ช.ชัยชาญ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาค่ะ เอามาเบิ่งกันใหม่ค่ะ ไปใหม่มื้อนี้ วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 2 กับ 6 ค่ะ สองตัวสี่หาง 26 27 28 60 เบิ้ลก็จะมี 22 66 ค่ะ สามตัวสามหาง 260 268 660 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ วงกลมให้เด่นเท่ากัน 6 กับ 2 เน้นสองตัวสองหางค่ะ สองตัวสองหาง เพิ่นเน้นให้ 26 20 ค่ะ สามตัวสองหาง 206 660 ค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เอา เอฟซี ช.ชัยชาญ ตามบ่มื้อแลง ถ้าจะตามก็แคปหน้าจอค่ะ ถ้าชอบแคปหน้าจอ ก็จะได้ไปต่อเนาะ มื้อแลงได้ลุ้นกัน แคปหน้าจอไว้พิจารณาเอาค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดีมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ กับลาวพัฒนา เป็นมื้อใหม่แล้วค่ะพี่น้อง ไปลุ้นใหม่กันเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ